สลามเลยกุมรอมตุลวาบารอกาตุค่ะมาดามดะเองนะคะก็จะนายุตอปนามนาเชียเตเลซงค่ะ วันนี้มาดามดะมาอยู่ที่สงขลาค่ะ มาเป็นวิทยากร ค่ายเยาวชนกรมการปกเยาวชนชายแดนใต้เทิดไทยองค์ราชัน หรือเยาวชนกรมการปกครองนั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะ น้องๆเยอะมากมาดามดะตื่นเต้นมากค่ะ
ทำให้เกิดความกลัวและคลุ้มคลั่ง ซึ่งเหตุผลนี้เองที่เรามักจะเห็นผู้เสพยาชอบ
สวัสดีค่ะ มาดามดะนะคะ มาดามดะเองค่ะก็จะนายุตอปนามนาเชียเตเลส่งค่ะ พี่ขออนุญาตอยู่ข้างบนแล้วกันนะ เนื่องจากว่าพี่อะเดี๋ยวนี้อะ นี่พูดด้วยความตรงไปตรงมา เด็กๆอ่ะป.3 เมื่อก่อนพี่เป็นครูถูกไหม
100% เนี่ยอันตราย ถุงยางอนามัยมันก็มีวิธีใส่ที่ถูกต้อง อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวต้องสาธิต
นักเรียนชายม.1 ถึงม.3 นะคะเชื่อว่าการมีเซ็กกับเพศเดียวกันเป็นสิ่งที่ผิด เราคิดว่ายังไง
ได้ทุกคนแล้วยังคะ ได้ทุกคนแล้วยังน้ำ อ่ะพอได้น้ำแล้วทีนี้ เราจะทำยังไงดี นะคะหนูช่วยเก็บ กระเป๋าไปด้วยแล้วกันนะไม่อยากให้โดนเตะโดนอะไรแบบนี้เก็บไว้กับตัวเองก็ได้ลูกเพราะว่าเราจะเล่นน้ำภายในวงทีนี้ใครอยากจะแลกกับใครก็ได้ผู้หญิงสามารถแลกกับผู้ชายก็ได้นะคะแต่อย่าเข้าใกล้กันเกินไปนะคะอยากจะแลกกับ
Sikit-sikit oh. Eh, apa dah? Terjual dia sikit lah. Ada, waktu pergi saya dah. Ah. Tukar dah. อ่ะใครจะแลกเร็ว
อยากแลกคือแลกเลยอยากแลกกับใครแลกกับผู้ชายก็ได้นะ แลกกับผู้ชายก็ได้ แลกจ้า แลกนะ แลกไหมแลกไหมแลกนิดนึงค่ะแลกค่ะ แลกเลยโอเค แลกไหมล่ะไม่แลกหรอ แลกแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เห็นไม่แลกอยู่
การเราไปนอนกับใครสักคนหนึ่ง เราไปมีเพศสัมพันธ์กับคนนี้ไอ้ที่ไม่แก้วไม่ม่วงบ้าง ไหนไหนแก้วไม่ม่วง มีผู้หญิงคนหนึ่ง